เอาเหอะอย่าล่อนักเลยมาเหอะนั่นแหละครับ เอาสิครับเสียงเมื่อกี้ อย่างกับเพลงคุณลำไยตึ๊ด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 เอาดิครับ bet 500ต้องเข้าแล้ว วายมาขนาดนี้เอาสิโอ้โหไม่ได้ใช้ เอาให้ได้ใช้เหอะเอาให้นั่นแหละครับได้ใช้มาแล้วถึงหน้า550มาอีกดอกเบา ขอ super mega win สวยๆดิครับ จับจำๆให้หน่อยดิเฮ้ย ไหนๆก็เข้าตั้ง bet ตั้งแพงแล้ว มันไม่ใช่ถูกๆนะเข้าแต่ละทีมันไม่ใช่ถูกๆนะ เอามาบังนี่แหละของกูแหม จัดมาเลยฮะ 3,325 นะตอนนี้ขาดทุนไปนิดหน่อย โอ้ยไม่ได้ใช้เฉยอีก2หมุนนะขอได้ใช้เถอะพยาบาลโอ้โหไอ้เหี้ย แมงเอ้ยเอาสิโรนัลโด โอ้โรนัลโด พ่อโรนัลโด ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ โอ้โหบ้างเดียวเอาอยู่หมดนะ โอ้โห ชุดใหญ่ชุดเต็มจริงๆฮะดอกนี้ เต็มกราฟจริงผมไม่กล้ากดรับเลยอะให้แม่งไหลไปเชยชมกับความแบบ ความยิ่งใหญ่ของตัวเองดูแม่งแตกมาทีเดียวโอ้โห 25,650 super mega มาทีเดียวบ้างเดียวเอาอยู่เลย